รีวิวเตียงน้องเจนนินตามคำขอก็คือเตียง
นั่น
Cozy จากแบรนด์ตุตตี้แบมมินี่แล้วมามีก็เพิ่งจัดเตียงใหม่ล่าสุดมาเป็น
แล้ว
Cozy เอ็กซ์ แอลพิเศษก็คือเตียงเนี้ยสามารถเปลี่ยนจากไซส์เล็กมาเป็นไซส์ใหญ่ได้นี้ก็เลยจะมา
ความ วัน
unbox แล้วก็มาดูวิธีการแปลงร่างเตียงอันนี้กัน จะบอกว่าน้องเจนนีน่ะนอนเตียง Cozy มาตั้งแต่แรกเกิดเลยเตียง
จะว่า
baby ของแบรนด์นี้มีความแข็งแรงทนทานแล้วก็ดีไซน์สวยมากๆใช้ไปได้ยาวๆและแนะนำเลยนะว่าต้องเป็นรุ่น
สามารถ
เอ็กซ์ แอลวิธีการขยายเนี่ยก็ทำได้ไม่ยากเลยแยกโครงออกมาแล้วก็ขยายส่วนต่างๆเลยนะว่าเตียงรุ่นนี้เขาสามารถแปลงร่างได้เยอะมากๆอย่างแรกก็เป็น
วิ แค่ ซึ่งจะบอก อย่าง
bassinet เปลไกวสำหรับเด็กตั้งแต่แรกเกิดเลย ร่างที่สองเนี่ยก็จะเป็น bedside crib เตียงขนาดเล็กที่ไว้สำหรับข้างเตียงคุณแม่
เป็น
ซึ่งก็จะเหมาะสำหรับเด็กที่อายุแรกเกิดถึง หก เดือนแล้วถ้าน้องๆโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะขยายเตียงเป็น
แล้ว
cot bed คือร่างของเตียงที่กำลังประกอบอยู่ตอนนี้เลย
ซึ่งก็ ซึ่ง
cot bed เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับเด็กที่อายุ หก เดือนขึ้นไปตัวเตียงเนี่ยก็บอกเลยว่ามีความแข็งแรงมากๆพอน้องอายุเยอะขึ้นเนี่ยตั้งแต่
แล้ว แล้ว
สอง ขวบขึ้นไปเราก็สามารถแปลงร่างให้กลายเป็น junior bed ได้อีกลักษณะก็จะเหมือนเตียงเด็กเล็กเลย
ลัก
แล้วพอน้องอายุ สาม ขวบขึ้นไปหรือว่าไม่ได้ใช้เตียงเล็กแล้วเนี่ยเราก็สามารถแปลงร่างให้เตียงเนี้ยกลายเป็นโซฟาได้ด้วยบอกเลยว่าสิ่งนี้ก็คือใช้คุ้มไปยาวๆอ่ะเมาซะยาวแล้วนี่ก็คือ
เรา บอก
cot bed ที่แปลงร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเลยว่าเตียงสีครีมเบจนี่ก็คือสวยมากมินิมอลมินิใจขอ
จะบอก มีความ อ่ะแล้ว
warp กลับมาที่เตียงเล็กอีกทีว่าฟังก์ชันที่ชอบมากๆก็คือที่เก็บของด้านล่างเนี่ยแหละก็ช่องเปิดที่ทำให้เราดูแล
จะบอก แล้ว
baby ได้ตลอดทั้งคืน แถมเขายังมีขาแบบเปไกวด้วยนะบอกเลยว่า
บอก
item เนี้ยน้องนอนได้แบบเพลินๆเลย ประกอบค่อนข้างง่ายเลย แล้วเขาก็มีตัว stop ให้เปไม่ไกวด้วยนะถ้าบ้านไหนต้องเลื่อนเตียงบ่อยๆเนี่ยเขาก็จะมีล้อมาให้ติดตั้งแบบนี้เลยซึ่งทางเรารู้สึกว่าแบบนี้มันสะดวกมากๆเลย
หรือ ซึ่ง
เราจะเคลื่อนย้ายน้องเข้าไปที่ไหนก็ได้ บอกเลยนะว่าตั้งแต่ที่ใช้มาเนี่ยคือชอบมาก แล้วก็เตียงเนี้ยเป็นสิ่งที่คุ้มค่าในการลงทุนมากๆเพราะว่าได้ใช้ยาวๆแบบคุ้มๆเลย
มาก
Cozy เอ็กซ์ แอล พิกัดที่ร้านเมโลนะจ๊ะ